อุ้ย อุ้ย กัดเลยครับนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยใหญ่ครับนะ กัดอีกแล้วครับ ปลาช่อนครับยกแล้ว แต้มสองครับผม โอ้โหน้ำใสมากเลยครับ ครับนะก็สวัสดีครับผม พบกับผมครับ ช่องตกปลาครับอ๊อฟวังอิผุยครับผม เดี๋ยวลองคลองนี้เป็นคลองแรกเลยครับ คลองหมานครับผม ครับเดี๋ยวไปดูครับ ครับผมดูนะครับนะ จะมีตัวกัดไหมครับ มาคลิปที่แล้วแห้วไปครับ ได้แค่เสียวครับผม เดี๋ยวอยู่คลองวัดชัยมงคลครับ วันนี้จะเข้าไปดูอยู่ ถ้าตีไปตรงจุดที่มันมีตัวกำลัง ล่าเหยื่อพอดีเนี่ยกัดเลยครับไม้เดียวครับ บางทีก็สองสามไม้ ถึงไม่กัดก็มีอาการครับวิ่งตามเหยื่อผมดันน้ำตามครับ น้ำใสดีอยู่ครับ แต่ไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไงครับผม เตะน้ำแตกครับ ตัวนี้ขาขาดแล้ว มันมีรอบเขานี่หว่า เขาใส่รอบอยู่ โอ้ข้างในน้ำขุ่นครับนะ น้ำไม่ค่อยสวยเหมือนข้างนอกครับ เขาสูบน้ำออกจากบ่อครับผม เดี๋ยวจอดรถตรงนี้ครับที่เดิมครับ ครับเดี๋ยวมาดูครับ เหมือนเดิมตีท่าเดิม มาคลองเดิม แห้วเหมือนเดิมมากเนี่ย เออน้ำมัน พอได้อยู่แต่ไม่สวยครับ อาจจะมีตัวกัดครับผม สมหมัน น่าเป็นกระทงหลงทางครับผม ใต้ตรงนี้มันน่ามีตัวอยู่ครับ ไม่เคยกัดสักทีครับ น้ำใสแล้ว ตรงนี้น้ำใสครับ ขอสักตุ้มสิ
เพราะผมได้ปลาช่อนเป็นเป็นโลเลย
เออได้อยู่ไหน
นะ
ได้อยู่ไหนที่ไหน
ที่สวนนะ ใช้เหยื่อนะ
กบยางเหรอ
ใช่ ตะขอหักเลย ได้มาแต่เนื้อยาง
อ๋อ
ได้มาแต่ตัวยางนะ ตัวโลกว่า เราใช้เหยื่ออะไร
อุ้ย ไม่อยู่ครับนะขาขาดเลย กัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว โคตรโหดเลย โอ้โหทำไมกัดไม่โดนวะ อุ้ยเป็นอะไรเนี่ยลนลาน โอ้ กัดอยู่ในเนี้ย ขาขาดเลย วิ่งไปกระเป๋ามาให้หน่อยในรถอะ กระเป๋าอยู่รถไงกระเป๋าเหยื่อกลับมาให้หน่อย
ไปไอ้กันถือเดี๋ยวพี่ไปเอากระเป๋าเยอะ นี่เอามากี่ตัวแล้วครับ เอามากี่ตัวแล้วครับ
ฮะมันมีอยู่สองสามตัวยัง ขยับออกนะ
กัดกัดกัด
เออขยับออกมาทางนี้
อยู่ใช่ปะครับ
เหยื่อแซดเอ้ยมา มีอยู่สองสามตัวเอง โอ้โหหายไปเลยอ่ะ
เสียดายหน้าหนาว
อืมตัวใหญ่ด้วย
ใช่กัดกันตับ หนูว่าน่าจะใช้ประมาณสิบโล
เออ
ได้
น่าจะสิบกว่าโลเลยเนี่ยกัดไม่โดนด้วย
ใช่ น่าหนาขึ้นอยู่น่ะ ที่ว่าครับหนู
นะครับผมขอตัวหนึ่งได้ไหมครับ
มันเดี๋ยวมันไม่พอใช้วันนี้เอามานิดเดียวซองเดียว
เอามากี่ตัวเหรอ
สองตัวสามตัว
งั้นผมขอสักตัวครับ
เดี๋ยววันหลังเอาค่อยเอา
แล้วพวกนี้นะเอามามาเยอะป่ะครับ
มา
มาเนี่ยเหรอ
โอ้หายไปเลยอ่ะ
เขาบอกว่า
ฮะ
หายไปแล้ว
เสียดายมากอ่ะ
หายไปแล้ว
<coughs> ครับผมมาเข้ามาคลองวัด ชัยมงคลครับผม เดี๋ยวลองตีดูครับ วันนี้จะมีโอกาสอีกไหมครับผม เจอแล้วตัวนึงครับไม่ได้ตัวครับ กัดไม่โดน เฮ้ย มีตัวหรือเปล่าวะเหมือนมีตัวครับนะ ฮะ โอ้เมื่อกี้เหมือนมีตัวแน่นอนเลยผมว่า อุ้ย กัดเลยครับนะ กัดใต้ใบบัวครับ อุ้ย ช่อนใหญ่ครับ ยกเลยนะครับ โอ้ไซส์เป็นโลเลยครับผม ว่าแล้วมีตัว เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับ คำน้าเนี่ยครับ ทะลุปากครับ ตีเข้าไปสุดแล้วลากมากัดพอดีครับใต้ใบบัวครับ ครับเดี๋ยวผมกลับไปตีที่เดิมกลับมาครับ โอเคครับผมดูต่อครับ <coughs> กลับมาอีกรอบนึงครับ ไม่รู้หมายผม ไปไหนก็ ไม่เหมือนแถวนี้ครับ คลองอื่นน้ำมันตื้นครับผม เนี่ยกัดเยอะ ตัวเล็ก น้ำมันตื้น ไม่โดน แล้วก็ไม่มีซุ้มด้วย หาตัวยากครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยใหญ่ครับนะฮะ อุ้ยโคตรใหญ่เลยนะ เห็นไหมครับโอ้โหแม่งนึกว่าอยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้ใหญ่ด้วยอันนี้ มันกัดเหยื่ออะไรของมันวะ เดี๋ยวปิดเปิดใหม่ครับผม โหครับนะนะ ตัวสุดท้ายครับตีริมตลิ่งครับตีริมข้างขอบปูนครับผม กัดอย่างใหญ่เลยครับ ชะโดน่าจะสามสี่โลครับผม กัดอีกแล้วครับ ไอช่อนครับยกเลยครับ แต้มสองครับผม กัดเลยวะตีเข้าไปกัดเลยครับ ครับแซดเลยครับผม สุดยอดครับ แต้มสอง ครับนะ ก็เย็นแล้วครับผมสี่โมงเย็นครับ ก็จะปิดคลิปแล้วครับผมได้สองแต้มครับเป็นช่อนนะครับผม ชะโดกัดอย่างใหญ่เลยครับ สองสามตัวไม่อยู่ครับผม วัดไม่โดนครับกัดโดนแต่ขาขาดไปครับผม ก็ขอบคุณนะนะที่เข้ามา ดูนะครับผม สวัสดีครับ โอ้ กระทุ่มแปรครับ อาเขาอ้อมน้อยครับผม
Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.